มานะก็เลยต้องมี EP 2อันนี้เราจะจี้ อันนี้เราจะเน้นหนักก่อน1,600เหรอ อ่ะ1,600ไหม แต่ว่า RPG นี่ก็สำคัญพอสมควร RPG ก็แล้วกัน มา โคตรเฟี้ยว อ๋อ อัพได้แค่สายขั้นเดียว อ๋อเข้าใจละ คือเราจะอัพได้แค่สายขั้นเดียวแล้วจะเลือกออกฝั่งไหน นี่ไง ผมนึกว่ามันจะใช้ได้หลายขั้นไง งั้นผมเอาขั้นนี้ก่อน มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เข้ามาเลยครับ คือยังไงอ่ะ อันนี้คือเพิ่มความหนักเหรอ บอก คือใช้จะกดดูแต่ลืมเปลี่ยนตัว ไม่เป็นไรเว้ยถึงจะเป็นปีเตอร์ เป็นตัวละครที่เราชอบ มากที่สุดใน อเวนเจอร์ เป็นโทนี่ก่อน เอาวะ โอเคเราเข้าใจผิด อัพมันคืออัพพลังมัน นะ กดเลยประโยชน์เลย เราสู้กับบอสตอนนี้จบแล้วก็จบ EP เหมือนกัน โอ้ย มา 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 เพิ่มการต่อย ลุกขึ้นมา จบ EP 2กดไม่เคยถูกสักที เจอกันใหม่